ธรรมดานะเรา ไม่มีวาสนานะวันนี้ทุกคนไม่ได้กินส้มหมูแล้ว แต่มาดูนางทำเล็บนี่สุดกว่านะโอ้ โอ้งามงามนะ
มาตอนเช้าก็ไม่มาช่วงสายๆเมคอัพหายมาละ
อ๋อมาสายๆเมคอัพหายไปแล้ว ไม่เป็นไรหรอกต่อให้น้องหน้าสดขนาดไหนน้องก็ยังสวยเสมอสำหรับพี่นะ
ไหนว่าอ้วนไม่เห็นอ้วนเลย
แหมไม่ได้เจอกันเดือนกว่าเออ
ผอมเลยดูคอยาวเป็นยีราฟอะ
อ๋อคอยาวเลยพี่ไม่ใช่กะเหรี่ยง
คอยาวเป็นยีราฟแล้ว
โอ้ เป็นไงไม่ได้เจอกันตั้งเดือนกว่าๆอ๋อน้องคุยโทรศัพท์น้องคุยโทรศัพท์ที่ไหนสาว
ผอมลง จะไปทำบุญเหรอ พระท่านก็จะโอ้โห ใส่ไหนไหนไหนดูนิ้วหน่อยเออทำไมมันคนละสีแล้วไหมคุณ
แฟชั่นแฟชั่นใช่ไหม
เป็นแฟชั่น
อันนี้ทำ ทั้งเท้าทั้งมือเลยเหรอ
เหม็นปะครับเหม็นตีนปะครับ เหม็นตีนปะครับ
คู่พี่น้อง
มาก็เซลเลย
มาก็เซลแรงเลยนะ เดี๋ยวไปตะเวนถ่ายบรรยากาศตลาดให้ทุกคนได้
สวัสดีครับอาจารย์โดนิตกินให้อ้วนตาย วันนี้ดูน้องแคดดี้ทำไมหน้าเขาสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเนาะ
เหรอ
ว่าไหม
<laughs>
คือเราไม่ได้เจอแต่สงกรานต์
ไม่ใช่
สบู่ใช่ไหม
บูแมนเขาใส่สบู่เขาดิ
โอ้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวเอง มีแม่เขาบอกว่าเขาหน้าสวยผมว่าก็หน้าสวยขึ้นจริงนะ
เขาใส่
หน้าสวยขึ้นไหมคะ เงียบ
ใส่เป็นสิวขึ้นค่ะ
หน้าใสแต่สิวขึ้นยังไงเนี่ย
รู้สึกว่าเม็ดนี้อยู่นานเนาะ
มือขึ้น
จริงดิ
เมื่อวานค่ะ
จริงดิ
เขากำลังเป่าเล็บอยู่
แอนเดลจ้า
ถ้าจะมาหาน้องต้องมาตอนเช้าๆนะน้องจะแบบ makeup ยังเต็ม
สวัสดีครับท่านชาวโดเน็ตกินให้อ้วนตายวันนี้เรามาเจอน้องแคดดี้เมื่อกี้ใหม่ไม่ติดไม่มีเสียง <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ตลอดเรามาหาน้องแคดดี้เนี่ย
แปะมือแปะมือถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อ้าว
หนึ่งสอง
มีคนมาแทนน่ะ เฮ้ยทำสองคนเลยสวยสองคนเลย
ไปทำบุญ
เท่ากันบอเท่ากันบอ จ่ายเท่ากันบอ
9,000 9,000
อันนี้เท่าไหร่
30
ฮะ
30,000
30,000
แม่บ่ได้ต่อเด้แม่ธรรมดา
อ๋อธรรมดาเดี๋ยวผมออกให้เด้อครับแม่ เด้
แซ่บบอก
นะน้องแคดดี้
ตาปิ๊กปิ๊กตาปิ๊กปิ๊กท่านแซ่บบอก แซ่บบอก
ไปลูกกัน
เอาไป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 
ไปใส่ไปใส่ไปใส่
ใส่รองเท้ากันใส่รองเท้า
ไปซื้อน้ำ ไปจ่ายค่าน้ำ ร้านประจำ
นี่ครับสวัสดีครับอาจารย์โดเน็ตกินให้อ้วนตายวันนี้เราไม่ได้กินส้มหมูแล้วเพราะส้มหมูไม่อยู่ขายต้องกินร้านอื่นแล้วแหละ
พี่รู้ไหมว่าพี่ป่วนติดใจมากเลยนะ
เหรอ
50 ห่อแกกินคนเดียวหมดอ่ะ
ใช่ไหม
อืม
เมื่อกี้เราถ่ายแล้วเราไม่ได้มีไมค์นะพี่น้องไมค์เสียงไม่ขึ้นเนาะ วันนี้เราอยู่ที่ปากเซ
พี่กี้นั่งนี้เหรอเอาไม่ไปด้วยเหรอ
นี่ครับ
เอาเจนนี่เอา
ตามน้อง
แคดดี้ไปไหน
ไปหาผู้บ่าว
เอาไปหาผู้บ่าว วันนี้เราจะพาน้องเฮ้ยไม่ใช่ดิน้องแคดดี้จะพาเราไปหาผู้บ่าวทำไมไม่พาไปหาผู้สาว พาไปหาผู้บ่าวทำไม
โอ้ย ลูกเพจเขาอยากเห็นผู้บ่าวว่าง
อ๋อลูกเพจก็อยากเห็นผู้บ่าว ที่ไหน
<laughs>
อันนี้คือท่ารถนะ
เผื่อเจอไงอ้าว
เอาแล้วมีเคยชั่งน้ำหนักเลยเหรอว่ามันลงหรือเปล่า
พี่เขาไปไหนล่ะ
ร้านเดิมนะ
ลงไป3โล
ร้านเดิมร้านเดิม
ลงไป3 โลจ้า
เดินยังไงก็หาเจอ
เรียกว่าแล้ว
มาจ่ายตังค์
ร้านนี้ เดินยังไงก็หาเจอ
เท่าไหร่
<laughs> ไปไหนแล้วไปไหนแล้วรอพี่เขา
ร้าน
10,000 กีบ
สั่งเพิ่มสั่งเพิ่ม
เอาอะไรอีก
เอาได้จ้ะ
เอาลอดซ่องลอดซ่อง
เดี๋ยวขายให้เดี๋ยวขายให้
ลอดซ่อง
จริงบอกจริงบอก
เอา
เป็นบ่
บอกเป็นดอก
เอา
อะไรจ๊ะสุดหล่อ
เนี่ย
เอาอะไรพี่ผมจ่ายแล้วผมจ่ายแล้ว
เอาแขวนไว้ก่อน
อะไรจ๊ะ
แขวนไว้ก่อนแขวนไว้ก่อนอ่ะเหน็บไว้เอาตรงไหน
หวานหวานหลายหวานหน่อย
เอาหวาน
เอาหวานเยอะหรือหวานน้อยคะ
หวานกลางๆค่อนไปทาง
หวานกลาง
แล้วหวานแค่ไหนอ่ะคนละ
ออกไปทางเปรี้ยวมากกว่า
เอาไปทางเปรี้ยวมากกว่าเพราะไม่ได้อาบน้ำไม่ใช่
จริง
โอ้โหแซวนี่ครับร้านประจำน้องแคดดี้นะ
จริง
ร้านนี้แซ่บแซ่บหลายใส่น้ำเชื่อมเยอะ <laughs> เออ
หวานถูกปากลำบากใจ
ทำไมวันนี้ขายเร็วจังอ่ะ
ไม่ใช่หวานถูกปากลำบากหัวใจ
คือแค่นี้ทำไมวันนี้ขายเร็วจังอ่ะ
ร้านถูกปากลำบาก
อ๋อ ผู้บ่าวมาเหมาให้
อ๋อผู้บ่าวมาเหมาให้
บอแมน
จริงเหรอ
ลูกค้าประจำมาหลายมานี่
อ๋อขาประจำ
อ๋อ
แล้วเอายังอีก
เขาผมเอามีกาแฟบ่
มีอยู่จ้ะ
เอากาแฟ
เอากาแฟเอากาแฟ
น้องแคดดี้ขายเป็น
ไหนว่าจะช่วยขาย
ไหนว่าจะช่วยขาย
นี่ร่างให้กำลังใจ
อ๋อนั่งให้กำลังใจนี่คือการช่วยขาย
สู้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 
ตักกาแฟให้เรา
มา
ตักกาแฟให้หน่อยตักกาแฟให้หน่อย
ถือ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 
ให้อ่ะ
แล้วก็ตื่มชาซะ
เอาเยอะๆเอาเยอะๆเอาเยอะๆ
เอาเยอะๆด้วยแก้วมันก็เท่านี้แหละแม่ค้าบอกแกใส่น้ำแข็งมาเต็มแล้ว
โอ้แค่ใส่น้ำแข็งมาเต็มแล้วอ่ะ
แม่ค้ารู้อยู่แล้วต่อให้แคดดี้ตักยังไงก็ได้เท่านี้แหละ
เขาตักไง
นี่
โอ
เราโฟกัสที่เล็บพี่น้องเล็บ
้ โอ้โห
ได้บ่
โอ้โห
อีก
มันต้องใส่ให้เต็มให้เต็มเลย
ดูเล็บเขาเมื่อคืนนี้เขาไปฮาโลวีนที่ไหนมาไม่รู้
มันต้องเหลือมันต้องเหลือให้ใส่น้ำเชื่อมไหมเนี่ย
ได้
ไหน
มันหวานอยู่แล้วใช่ป่ะ
พี่ได้บ่
อันนี้มันหวานกว่าปกติป่ะ
อยู่ที่คนตัก
อันนี้บ่
ออกไปทางบูด
เอาไปทางบูด
หวาน
บูบีตัวเองซะงั้น
โอเคเป็นเท่าไหร่
กาแฟก็ 30
ไหน เฮ้ยเก่ง
เธอ
เราใช่จ้ะ
คือเขาทำไว้เสร็จแล้วแค่ตักใส่แก้ว
โอ้ยมันก็บ่ได้ยากเด้มันก็บ่ได้ยากเด้
อ๋อที่ทำเล็บนี่เพราะว่าไม่ได้ห่อแหนมแล้วใช่ไหม
แม่นจ้าถ้าทางห่อเขาก็แกะออกแต่ก็ไปล้าง
อ๋อต้องแกะเหรอ
เขามันแกะได้เหรอ
คือมันแกะได้แต่ว่าไม่เสียดายเหรอหรือว่ามัน
แกะได้จ้าแกะได้แต่ต้องรอ อ้าวก็เราทำแหนมเนาะ
อ๋อทำแหนมคือใส่ไม่ได้ใช่ไหม
ใส่ไม่ได้จ้ะ
งั้นหยุดทำแหนมไปเลย7 วัน
4 5
แต่เราก็ต้องใส่ถุงมือ
เฮ้ยหยุด หยุดกี่วัน ขอบใจ
ถาวรค่ะ
เฮ้ย อะไรนะหยุดกี่วัน
ถาวร
บ้าเหรอ <laughs> หยุดถาวร
อ้าวจริงๆไม่ได้ขาย
เอาไม่ขายแหนมแล้วเหรอไม่ขายแล้วเหรอส้มหมู
ก็รออีกประมาณ 2-3 เดือน
เฮ้ยเอาจริงแล้วไหนบอกว่าหยุด2 วัน
ก็ไปดูกาแฟถ้ากาแฟสุกก็ไปแฟ
อ๋อ นี่แสดง
แต่นี่ไม่ได้ไปไม่ได้ไปกับพ่อ
อ๋อคือไปดูกาแฟถ้ากาแฟสุกก็คือต้องไปทำกาแฟ
แม่แล้วจ้า
โอ้แบบนี้พี่ก็อดกินส้มหมูน้องแล้วดิ
สั่งเดี๋ยวทำให้
ไอ้โอเคสุดยอดเลยเอาแล้วทำไมต้องแกะเล็บล่ะถ้าไม่ได้ทำส้มเนาะ
ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่แกะ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าทำก็ต้องแกะ
งั้นเราติดตามนะครับถ้าหากเราได้ถ่ายคลิป
เพราะเรากำไม่ได้
ส้มหมูมาแสดงว่าน้องยังไม่ทำกาแฟน้องต้องแกะเล็บนะ
เอานี่เป็นวันสุดท้ายจริงๆเหรอ
ใช่ค่ะ
เราอด
โอ
โอ้โหเรา
้
อดกินเลยอะ
มาช้ามาช้ามาช้า
มาช้า
มาช้าไป
แล้วมาก็ไม่นัดไม่อะไรเลยนะ
มาดีกว่ามาสาย
มาช้าไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยบอกให้น้องทำให้พิเศษ
ประเด็น
อะยังลูก
เอาพิเศษพิเศษพี่น้อง
พิเชษชัยไข่
เอามาแล้วมาแล้ว
อะไรจ้าชุดละ
เอาน้ำแซ่บที่สุดในปากเซ่พี่น้องเขา
เออ น้ำอะไรแซ่บที่สุดในปากเซ
โอ้แซ่บเบิดมายังได้ตัวว่าแซ่บ
ใส่น้ำตาลเยอะ
น้ำอะไรก็ได้ขอให้คนตักแซ่บก็พอแน่
ใส่น้ำตาลกับน้ำเชื่อม โดดหุ่นแต่พูดไม่เกรงใจชานมไข่มุกที่มือ
โอ้โห หายไป3 โลเออเพราะว่าคือเราไม่ได้เห็นนานเนาะตั้งแต่สงกรานต์มันก็เลยหน้าแบบเปลี่ยนเลย
มาด้านเจ้าจะมาเอาก็ได้ มาด้านเจ้ายางมาเอา
คนละคนด้วย
เดี๋ยวขึ้น
ตัวจริงปะเนี่ย
ตัวปลอมจ้า
จะสิเมื่อจังโมงลูก
ตัวจริงต้องผมสีทองใช่ไหม
ดำแล้ว
เดี๋ยวมา
โอเค
อันนี้ของยังไงใช่
แล้วเดี๋ยวนี้ขายสบู่อะไรมันถึงหน้าสวยขึ้น
2K
2K
สบู่แบรนด์ตัวเอง
เหรอ
ช่วงนี้นอนดึกมันเลยขึ้นเนี่ยเฉียว
แล้วขายก้อนเท่าไหร่อ่ะมีติดมาสักก้อนไหม
49จ้าอุ้ย บ่ได้มา
มีติด โอ้โหแม่
ไปหาน้องขายเครื่องเงินดีกว่า
เออ
ให้แคดดี้พาไปบอกเนี่ยดำแล้วเนี่ยเปลี่ยน น้องขายเครื่องเงินไม่รู้อยู่ไหมนะ
เขาเป็นเด็กอยู่
เขาเป็นเด็กอยู่แม่
อะไรคือเขาเป็นเด็กอยู่
ก็เด็กอยู่ไงอายุ13เองแต่ไม่เป็นไรหรอกลงคลิปได้13แล้วจะ
อืม
อันนั้นยังเนาะ
12
นะ
หวาน ไม่ชื่ออะไรไปฝากเขาแบบ
ซื้อดิ
เสือดิเสือดิ
ซื้อน้ำไหม
อ้าวก็ซื้อติเหรอ นั่นหิวมะม่วงไปฝากเขา
แต่แดดมัน แดดหน้าหนาว
เอ้ยแดดหน้าหนาว
หนาวเมื่อกี่วันแล้วพี่
โอ้ยหนาววันเดียวหายเลย
หนาววันเดียวแล้วก็หายเลย
นี่เลย หนาววันไหนวะหนาววันฝนตกใช่ไหม
ใช่
เออรู้ได้ไงว่าฝนตก
ไปฝากน้องหน่อยดิ
ที่นี่ฝนตก
เลือกอะไร
คืออะไร
มะม่วง ยิ้มหวานให้บาทหนึ่งอันยิ้มหวานให้บาทหนึ่งยิ้มหวาน
อันนี้คนสุดท้องเหรอ
เฮ้ยคอยลงปลานั้นมา เมื่อเช้านี้เขามาเมาข่อยก็เลยลง
อ้าวค้าดีเรื่องค้าประจำเดี๋ยวบาดนี้
ของคนบอกคนมาซื้อหลายมือคนโทรมาหมูก็ลงอ่ะเนาะ โทรมาแต่บ้านนี่
ขนาดว่าโทรมาแล้วอันเถา
โทรมาแต่บ้านนี่พุ่น
โอ้นะ
จะบ่ ขอโทษได้หลาย มื้อนามื้อน่ะบืน เลย
นี่หยุดจะหยุดขายส้มหมู2 เดือนเลยเหรอ
ประมาณเพราะว่าแม่สิไปเก็บกับเพแล้วลูกบ่มีคนซอย
โอ้ก็จ้างคนอื่นให้แค่นี้ขายเหมือนเดิมแล้ว
ดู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 
อยู่คนเดียวแล้วบ่มีคนซอยเวียก
ดูความน่ารัก ยิ้มหวานมาหนึ่งยิ้มหวาน
ไปกลับกรุงเทพดีกว่าไหม มากลับกรุงเทพ
ไม่ได้ขาย
อีก2 เดือน
อด
แล้วสิโทรหามื้อไรเลยเฮ็ด
นี่มาจากเมืองไทยยังอดกินเลยมาไม่ทัน
คันมาแต่ปากซองหั่นบางเทื่อเฮากับเพบ่สุกแล้วเฮาก็ได้เฮ็ดต่อคือเก่า
อีก 2 เดือนอีก2 เดือนค่อยมาแล้วกันมกราไปกลับวันนี้
แล้ว
คันมานั่นอย่าไปโทรหาดอก
เดินทางปลอดภัยค่ะ
เอาคนไหนว่าจะให้ไปดู
สามมื้อนี่แหละ สองสามมื้อ
กาแฟ
คอยหันสิมื้อเก็บกาแฟ
ไม่ได้ไปหรอกเพราะว่า
แต่ว่านี่เพิ่นบ่มีคนซอย
เขาจะไป
แม่จะไป พ่อว่า
เพิ่นนั่นอยู่เอาน้องอยู่เฮือนสองคน
ไม่พรุ่งนี้ไปทำบุญก่อน นะ
เขาบอกว่าเขาจะไปทำบุญเขาว่าเขาจะไปปากซ่องพอดี
ทำบุญที่ไหน
เขาบอกเขาจะไปปากซ่อง
แน่ ได้เลยที่ยังก็ได้
ไปดูวัด
ยามสิไปวัด
วัดป่าค่ะ
วัดป่าน้องบึงแต่มันเผาไปเมื่อไหน
น้องแหละ
วัดเราซื้อวัด
วัดป่าแล้วพูดชัด
วัดน้องบึง
วัดป่า
ๆวัดป่า
เดี๋ยวแชร์ location มาด้วย
หนองแด
น้องบึง
จะได้เอาเงินไปทำบุญวัดหน่อย
หนองบึง
ให้เงินไปช่วยทำบุญวัด
ให้เขาไปถ่ายรูปให้
แหมดีใจถ่ายรูปสวย
แต่กล้องส่วนตัวเพราะว่าเขาจะขับรถตามเราไป
ไปยัง
ไม่จะไปอัตตปืออยู่แล้ว
อ๋อ
จะไปปักซองแล้วก็อัตตปือ
ไปกินปิ้งเป็ด
ไปกินปิ้งเป็ด
ปิ้งเป็ดอัตตปืออร่อย
อร่อยมาก
ปิ้งเป็ดที่ลาวก็มี
แม่สิไปตอน
ที่ไทยที่ประเทศปากเซก็มี
แม่ไปแต่เช้าได
ที่ปากเซ
ประมาณ
6
6 โมง
ตี 5ตี 6
6 โมงเช้า
แม่น
ค่ะ
ได้ ตื่นไหว
เพราะว่า
วันไหนพรุ่งนี้เหรอ
โดย
แม่นเพราะว่าเขาสิไปใส่บาตรเด็กไปทับ
พรุ่งนี้เช้าเนาะ
ดู ถ่ายเลยถ่ายคลิปดีมาก
จริงนะจริงนะ เดี๋ยวจะไป
ซื้อของไปทำบุญด้วย
ใส่ซองด้วย
เราไปวัดเราต้องซื้ออะไรไปอ่ะ
ซื้อขนมเยอะๆเพราะว่าเขาจะนั่งเดียนกันคนเป็นร้อยเลยนะ
อ๋อหมายถึงว่าแล้วเรา
เหมื
เป็นร้อยเลยนะ
อนลงทานใช่ไหม
อ๋อเราขนมไปแจกแจกแจกแบบนี้เหรอ
โรงทานก็ ไม่ใช่
พระจะเดินเหรอ
เออแม่นแม่นแม่นลูก
พระจะเดินโรงทานเราจะทำเป็นโรงเป็นโรงตะแยกไปอีก
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นใส่บาตรพระ
อ๋อคือพระจะเดินแล้วเราก็หยิบใส่
แม่นแม่นแม่น
เราก็นั่งเรียงคนเยอะมาก
เอาไปเดี๋ยวเราไปขนขนมไว้
เออไปขนขนมไว้
เขาก็ถือแต่ขนม
ขนม ไปขนขนมกลับ
ขนมห่อขนมห่อไม่ใช่ เอาขนมไปให้เขาไม่ใช่ไปขนขนมพระกลับมา
เฮ้ย ขนม
ดูนะนะ
มันเป็นขนมแบบไหนขนมห่อขนม
ได้หมดค่ะ
ไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ที่มันเป็นขนมเป็นห่อห่อเล็กๆอะไรแบบนี้นะ
เป็นพวกพันโออีสังนี่ก็ได้
พันโอ
อ๋อ
โอริโอพันโออะไรหมด
อ๋อพวกขนมเค้กอะไร
แค่นี้พาไปดูขนมหน่อยได้ไหม เออไป
อีกนานเนี่ยอีกโดนไหมนี่
พาไปดูขนม
บ่เฮิงเลยสิแล้วแหละ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนั่น
ประมาณ 10 นาที5นาที
เสร็จแล้วนั่น
เอ้าแล้วแม่ไม่ทาสีด้วยเหรอ
แม่ถ้าสิ
นี่ไงสิ
แม่
เขาเรียกทาเล็บเรียกทาสีเหรอ
ร้านอยู่ตรงไหนร้านขนม
นี่ขนม
นี่ไหมเออไปเลือกตัวอย่างไปเราซื้อสักอย่างสอง
อันนี้เท่าไหร่ 30บ่ เดี๋ยวแป๊บนึง
คนจ่ายให้
เดี๋ยวเงินก็หล่น
อันนั้นจ่ายไอ้นนอันนี้ของผมอ่ะอันนี้วางมานี่เดี๋ยว เจ้า ผมเป็นอย่างหรอก ไปถ่ายลูกสาวเขาทันที
คุณอย่าทิ้งมั่วซั่วสิ ถือ
ปล่อยไปโอ้โหตอนนี้น้ำหนักเหลืออยู่ที่ประมาณ49 โลแล้วพี่น้องนะ
ตอนเย็นน่ะสิบ่กินข้าวเลยเพิ่นย้านเพิ่นอ้วน
เออจริงๆเหรอไม่กินข้าวกินแต่หมู
วันละกินข้าว วันละมื้อแต่ว่า
วันละมื้อ
กินของขบเคี้ยวอะไรเด่น
ทั้งวัน
หลาย กินข้าววันละมื้อ
ดีมาก
กินช็อกโกแลตเห็นไหมสิวขึ้นด้วยนอนดึกด้วย
หนึ่งประมาณ 3 จาน
ก็ไปเดินริมโขงบ่อยด้วยหรือเปล่า
ไม่ค่อยได้ไป
ดูทำหน้า <laughs> เจดี้ในช่องของแก้ว ดูทำหน้า
ไหนไปซื้อขนมไปซื้อขนมแป๊บนึง
มานิดนึง
แม่ไปซื้อขนมแป๊บนึงนะ
พี่ขอดูมือชัดๆให้หน่อยได้ไหมว่ามันสวยขนาดไหนอันนี้ถือว่าสวย ไหน
ไอ้
พอใจหรือยังพอใจยังพอใจไหม
คนสวยอะทำยังไงก็สวย
พอใจไหมหมายถึงว่าพอใจกับราคาไหม
พอใจ
พอใจอ๋อ
ไม่พอใจเท่าไหร่ใจ
ใจน้อยไป
อะไร
คนใจนะ
นิดนึง อ๋อก็แม่ทำแค่นั้น
หยอกเล่น
ไปนะแม่ไปซื้อขนม
ไปซื้อขนม
อะไร
รีบไปหาสาวรีบไปหาสาว
หาสาวอะไร
ไปโจ้หอมไหม
ด้วยกัน
ของพี่ช่วยทำด้วยนะเว้ย เกิดชาติหน้าฉันใดอยากมาเจออีกแต่ว่า
จ้า ชาติหน้า
อยาก
ขอให้สวยเหมือนเดิม
ฉันใดจะได้มาเจออีก หมายถึงเจอกับแม่ค้าขายขนม
ขอให้สวยเหมือนเดิม
เอ้ย
เอาด้วยจ้ะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้คือแม่ค้าหรือลูกค้า
ลูกค้า
อ๋ออันนี้คือแม่ค้าหรือลูกค้า
นี่ด้วย
คนสวย
เป็นเท่าไหร่
เฮ้ยตกลงเป็นแม่ค้าหรือเป็นลูกค้า
แม่ค้าจ้ะแต่ตอนนี้เป็นลูกค้า
เออ เข้าใจตอบ ตอนเป็นแม่ค้าคือ
อ้าว
170,000
เอายังดิ
เอาเลือกเลยไอ้เลือกเลย นอกก่อนมีวะ
ข้างนอกก่อนมีมาเลย
นอกหมู
เอาสักห่อให้ได้
ให้คน
คือนึกว่าเจ้าเป็น
200,000 มีอะไร
แม่ค้าร้านนี้
นี่ไงกะขายคนนำเลย
โอเค200,000เนาะ200,000 กีบครับเอาไปทำบุญ ให้พระพรุ่งนี้200,000
170,000
มีขันไหมคุณ พวกเธอมีขันไหม
ก็ขัน
โอ้
เราไปขโมยแถวๆนั้นได้ไหม
ใบกาแฟปิดใบกาแฟ
เป็นฮิตมากเลย
เอาไว้ปิดไฟกาแฟ
แล้วก็บัตรร้อย เป็นขัน
จริงเหรอเราต้องมีขันด้วยเหรอ
อ้าว มีขันมีผ้าเบี่ยงแล้วก็ข้าว
อ๋อ อ๋อเอ้ยเหมือนที่เราเวลา
ติบข้าว
อย่าบอกนะพรุ่งนี้จะแต่งชุดขาว
ใส่ได้หมดยกเว้นเสื้อสีดำ
อ๋อใส่ได้หมดยกเว้นเสื้อสีดำ
เราต้องนุ่งสิ้นไหม
อุ๊ยอยากนุ่งไหมล่ะ
ไม่ใช่หมายถึงคุณอะ
ไม่แคดดี้ต้องนุ่งอยู่แล้วเขาแต่งแบบเต็มยศ
นุ่ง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 
อ๋อ
200,000จ้ะ
ที่นั่นเขาเคร่งครัด
อ๋อเป็นวัดป่าวัดป่า
วัดป่านะ
วัดป่าชื่ออะไร
น้องบึง
วัดป่าหนองบึง
วัดป่า เอาถือหน่อยถือหน่อยเอาถือหน่อย
คือแม่ค้า
ถือหน่อยโอ้ยอะไรขนาดนั้นยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย
อันนี้คือแม่ค้าขายส้มหมู
นี่ แต่ตอนนี้เราซื้อขนมพรุ่งนี้ไปทำบุญที่วัด ใครจะดูคลิปทำบุญที่วัดพรุ่งนี้ เราติดตามครับแต่ไม่รู้จะมีคลิปเยอะไหมน่าจะถ่ายรูปเยอะกว่าคลิปนะ แหมต้องไปถ่ายรูปให้นางนะพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวใส่ไปสวยๆเลย
เดี๋ยวไปดูน้องแคดดี้แต่งชุดไปทำบุญครับใส่สิ้นสะพาย
คิด เลือกชุดก่อน
ผ้า
เลือกชุดก่อน
โอเค
ไปตัดชิ้นมาแล้ว
แต่ก่อนอื่น
อยากเห็นนะ
ตื่นทันหรือเปล่า <laughs> พี่อะ
ไปทีหลังตื่นประมาณตี
โทรหาพี่
4ค่ะตี
ตื่นประมาณตี 4 นะ
5 ตี 5ตี 5ตี 5ไม่ตื่นประมาณตี 5ลุกไปทำเตรียมตัวแล้วก็ไป
ตี 5ออก ตี 5ตื่นโอเค ทักมาหาพี่สักนิดนึงนะเหมือนเดิม
รับบ้างค่ะ
ตื่นแน่นอนแน่นอนครั้งนี้
คืนนี้ อย่าไปกินอย่าไป
ไม่
กับ
มีอยู่สองอย่างถ้าไปกินคือไม่นอนเลย
เสียงสูงมา
ไม่มีเสียงสูงมาก
ก ไป
โอเคไปดีกว่าไปดีกว่าไป
บังหน้าร้านไปดักบังหน้าร้านบังหน้าร้าน
น่ารักครับน่ารักเราเป็นแขก
คนแขกคนแขก ถ้าตั้งใจต้องทำให้ได้
น้องไปรถยนต์ใช่ไหมล่ะ
ไปหมดเลย
ฝากไปเลยเพราะพี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
โอเคโอเค
โอเค ไอ้เด้
ยิ้มหวานวันนี้ยิ้มหวานวันนี้
แปะมือหน่อยแปะมือหน่อยแปะมือแกมินไฟเด้
ให้ไฟก่อนให้ไฟก่อน
ฝากไปด้วยนะ
ขอไปทำบุญ
เดี๋ยวซื้อไปเติมเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไปเติม
อันนี้ให้พ่อเอานี่ก่อน
เอาอันไหนเอาอันไหนเอาอัน
เอาอันหนึ่ง
เปิดก่อนเอาเปิดเลิกก่อนเลย
ไหนเอาอันไหน
เปิดเลิกกัน
อ่ะเปิดเลิกก่อน
โอ้เขาอยากเป็นซูเปอร์แมนนี่ เขาด้วยกันนี้ จับเอาจับเอา
เปิดเลิกก่อน
ตกลงมีน้องกี่คนกันแน่
สองคนจะ
เขาสามไปเผา
อีกคนนึงโตแล้ว
คนกลางไง
8 ปี 7 ปี
เลี้ยงน้องเลี้ยงน้องเลี้ยงน้องได้
เดี๋ยวไปหาที่พักก่อน
ไปเดี๋ยว อย่าลืมเด้อ
อ๋อเดี๋ยวไปซื้อแว่นก่อน มีแว่นขาย
ใส่ทำเพิ่ม ใส่ทำอะไร อ๋อแว่นหา
จะอยู่แถวนั่นน่ะ
พันซิปเข้าห้างพันซิปเลย ไปเนี่ยบ่
น่าเดี๋ยว
โอเคบ๊ายบายหน่อย
ไป
ส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อย พรุ่งนี้ไปทำอะไร <laughs> พรุ่งนี้ไปทำอะไร
พรุ่งนี้จะไปทำบุญจ้า
นี่จะไปทำบุญจ้า
เออลืมเลยนะลืม
ที่วัดป่า
วัดป่าชื่อวัดป่าอะไรนะ
น้องบึง
วัดป่าหนองบึง
วัดป่าหนองบึงที่เมืองปากเซ
นะโมตัสสะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ